Variety Mum สวัสดีค่ะ พบกับเพชรค่ะ ใครอยากมีสุขภาพดีเชิญทางนี้ค่ะ วันนี้นะคะ เพชรก็จะมาสอนวิธีการนวดนะคะ บริเวณหน้าผากนะคะ ท่านใดที่นะคะมีอาการปวดตรงหน้าผากบริเวณตรงกลางขึ้นไปตรง ไปหาบริเวณขมับ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะคะ มีอาการเครียดนะคะ แล้วก็ปวดมากๆบริเวณนี้นะคะ เดี๋ยวเพชรจะมาสอนวิธีง่ายๆในการนวดนะคะ บริเวณศีรษะกันนะคะ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจที่อยากจะเรียนรู้กับเพชรนะคะ เดี๋ยวเราไปนวดกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้ท่านผู้ชมกำมือแบบนี้นะคะกำมือแบบนี้นะและเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะใช้นะคะ ตรงบริเวณสันของมือที่กำไว้นะคะ ให้มาวางตรงบริเวณ ระหว่างคิ้วขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเราจะถูขึ้นไปนะคะ วางตรงกลางแบบนี้ แล้วก็ถูขึ้นไปนะคะ กดนะคะ ลงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ถูขึ้นไป ให้หน้าผากจากล่างขึ้นบนนะคะ กลับมาอีกนะคะ แล้วก็เลื่อนเข้ามาตรงบริเวณนะคะ หัวคิ้วขึ้นไปนะคะ แล้วบริเวณตรงกลางคิ้วขึ้นไปนะคะ ใช้การกดจุดนะคะ ด้วยเขาเรียกว่า สันนะคะ นิ้วมือนะคะ กดไปถึงขมับแล้วนะ แล้วก็นะคะ ไล่เป็นวงกลม ถูเป็นวงกลมตรงขมับนะคะ ถ้าใครที่รู้สึกปวดศีรษะ ปวดขมับ ปวดตา นอนไม่หลับเครียดนะคะ ถูนะท่านผู้ชมจะรู้สึกเลยนะคะว่า รู้สึกสบายผ่อนคลายนะคะ ใช้นะคะเขาเรียกว่าตรง สันของนิ้วมือที่เรากำไว้นะ นวดให้หมดเลยนะคะ รู้สึกสบายมากเลยนะคะ ตรงบริเวณ ขมับนะคะ ถ่ายไปแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มอีกรอบนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปด้านซ้ายนะคะ ตรงนะคะบริเวณ ระหว่างคิ้วขึ้นไปนะคะ แล้วต่อไปก็เลื่อนไปบริเวณเซตที่2ตรงกลางคิ้วนะคะ ขึ้นไป ให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ใช้นะคะมะเงกหรือว่ากำปั้นที่เรากำไว้นะคะ สันนิ้วมือ นะคะ ถูนะคะ ไปบริเวณรอบขมับนะคะ บริเวณนี้ขึ้นไป ถูแบบนี้ นะคะ แล้วก็เริ่มอีกรอบก็เราจะใช้นะคะ เหมือนเดิมกดจุดตรงนี้ กดค้างไว้นะคะ ตรงสันนะคะ ระหว่างนะคะ นิ้ว ชี้กับนิ้วกลางนะคะ กดไป กดค้างไว้ 1 2 3 4 5 นะคะ เราจะเจอจุดนะคะ ที่เรามีอาการปวดตาปวดศีรษะนะคะ บริเวณหน้าผาก กดจุดไว้นะคะ 1 ถึง 5 1 2 3 4 5 กดขึ้นไปนะคะ อีกรอบกดขึ้นไปนะคะ ระหว่างคิ้วนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ตรงนะคะ เบ้าตานะคะ กดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรานะคะ เริ่มจากเหนือคิ้วนะคะ วาดนะคะ เป็นรูปคิ้วไป ตั้งแต่นะคะ หัวคิ้วไปถึงหางคิ้วนะคะ เอาสัก 10 รอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 ค่ะ และทีนี้เราก็เอานะคะ สันในมือไม่ต้องกดแรงนะคะ แค่นะคะ วางเบาๆนะคะ ตรงบริเวณถุงใต้ตานะคะ เพื่อนะคะ นวดนะคะ ถุงใต้ตานะคะ ให้มีถุงใต้ตาน้อยที่สุด แล้วก็นวดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนสัมพันธ์กับนะคะ ตรงบริเวณกลางของหน้าผาก ระหว่างคิ้วทำให้เราปวดศีรษะ ปวดเบ้าตานะคะ 3 4 5 นะคะ ไปจดตรงบริเวณหางคิ้ว สลับกันอีกข้าง 2 3 4 5 แล้วก็นะคะ นวดบริเวณนะคะ ขมับข้างซ้ายหมุนเป็นวงกลม หมุนเป็นวงกลมนะคะ กลับมาอีกรอบนะคะ เริ่มจากหางคิ้ว แล้วก็ลูดขึ้นไป สบายมากๆเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ให้รอบบริเวณนี้ เสร็จแล้วก็ใช้มืออีกข้างนะคะ นวดนะคะ ตรงบริเวณหางคิ้วหรือว่าขมับนะคะ นวดวนไปนะคะ เข้ามาหากันแบบนี้ วนไป วนไปนะคะ ให้นะคะ มาเหงกหรือว่ากำปั้นนะคะ หมุนนะคะ ไปแบบนี้นะคะ เข้ามาหากันแบบนี้นะ แล้วก็ทำให้เลือดนะคะ ฉุบฉีดได้ดีมากๆนะคะ ทำให้นะคะ ลดนะคะ รอยตีนกา รอยเหี่ยวย่นนะคะ แล้วก็นะคะ ที่สำคัญคือลดอาการเครียด แล้วก็ปวดศีรษะได้ดีมากๆเลยนะคะ ยอดเยี่ยมเลยค่ะท่านผู้ชมคะ แค่ไม่กี่นาทีนะคะนำวิธีนี้ไปใช้เลย ถ้าใครรู้สึกว่าปวดศีรษะ ปวดเบ้าตาเครียดนอนไม่หลับนะคะ ใครจะทำท่านั่งหรือว่าก่อนนอนก็ได้นะคะ ยิ่งก่อนนอนยิ่งดีนะคะทำให้ท่านผู้ชมได้ผ่อนคลาย แล้วก็นอนหลับสบายนะคะลดอาการปวดศีรษะบริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อทำให้นะคะเลือดสูบฉีดได้ดีค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กรุณาฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ เพชรหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครปวดศีรษะเครียดนอนไม่หลับนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยวิธีง่ายๆนะคะ ในการนวดนะคะ ลดอาการปวดศีรษะ ลดอาการเครียดค่ะ สำหรับวันนี้เพชรต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย